สำหรับพิธีมุทิตาสักการะพระภิกษุสามเณรผู้สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยค ปีที่ 37 ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรปัญญาจารย์ เจ้าอาวาสวัดราชโอรสาราม ราชวรวิหาร ที่ปรึกษาแม่กองบาลีสนามหลวง ราชบัณฑิต หัวหน้าพระธรรมทูตสายที่ 8 เป็นประธานสงฆ์ จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย และกัลยาณมิตรดร.กฤษดา จางใจมน กล่าวรายงานถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่พระมหาวัชรินทร์อภิปุญโญ วัดหนังราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร ผู้แทนพระภิกษุผู้สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยค จะได้น้อมถวายเครื่องสักการะแด่พระเดชพระคุณพระพรหมวชิรปัญญาจารย์ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้พระเดชพระคุณพระพรหมวชิรปัญญาจารย์ได้มอบพัดรองและผ้าไตรแก่พระภิกษุผู้สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยค ประจำปีพุทธศักราช 2568 จำนวน 72 รูป ประกอบด้วยพระภิกษุ 53 รูป และสามเณร 19 รูป โดยสำนักเรียนที่มีผู้สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยคมากที่สุด คือวัดโมลีโลกยาราม และวัดพระธรรมกาย ซึ่งมีผู้สอบผ่านเปรียญธรรม 9 ประโยค ได้วัดละ 11 รูป ในส่วนทางด้านการศึกษาของบาลีศึกษา มีผู้สอบชั้นบาลีศึกษา 9 จำนวน 2 ท่าน เป็นที่ประจักษ์กันดีว่า การศึกษาภาษาบาลีและการเข้าสอบเปรียญธรรมมิใช่หนทางที่ง่ายดาย ผู้สอบทุกรูปทุกคนล้วนต้องอาศัยสติปัญญา ความรู้ความสามารถ ความมานะอุตสาหะ และกำลังใจที่เข้มแข็งมั่นคง ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายอันสูงส่ง คือความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ในพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ถูกถ่ายทอดไว้ในภาษาบาลี อันเป็นภาษาดั้งเดิมของพระไตรปิฎก หลวงพ่อธรรมชโยเคยกล่าวไว้ว่า ผู้สอบได้เปรียญธรรม ถือว่าเป็นวีรบุรุษแห่งกองทัพธรรม คำกล่าวนี้สะท้อนถึงคุณค่าของการศึกษาเปรียญธรรมอย่างลึกซึ้ง เพราะมิใช่เพียงการได้มาซึ่งพัดยศหรือยศถาบรรดาศักดิ์ หากแต่เป็นการได้มาแห่งปัญญาอันประเสริฐ ที่จะสามารถรักษาและเผยแผ่พระสัทธรรมให้มั่นคงสืบต่อไป จากนั้นพระมหาพนาวัฒน์ธรรมันตคามี นาคหลวง เป็นผู้แทนกล่าวสุนทรพจน์ระดับโลก
สัมมาสัมโพธิญาณ และทรงสาความรู้อันสูงสุด
ทางด้านสามเณรเนติพลแลดี และสามเณรภานุวัฒน์โตยิ่ง
และผู้เห็นการไกลในภายหน้า
เป็นผู้แทนสามเณรกล่าวสุนทรพจน์
และรักษาพระธรรมมักจะเข้าถึงปฏิเวธ
จากนั้นจึงเป็นพิธีมอบโล่เกียรติยศเกียรติมศักดิ์คณะภาคดีเด่นอันดับที่
แทงตลอดในธรรมแล้ว
1 ได้แก่คณะภาค 1 โดยมีผู้สอบผ่านบาลี 536 รูป อันดับ 2 ได้แก่คณะภาค 8 มีผู้สอบผ่านบาลีจำนวน 316 รูป และอันดับ 3 คณะภาค 9 มีผู้สอบผ่านบาลีจำนวน 212 รูป นอกจากนี้ยังได้มีการมอบโล่เกียรติยศสำนักเรียนคณะจังหวัดดีเด่น ที่มีผู้สอบผ่านบาลีมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ ได้แก่สำนักเรียนกรุงเทพมหานคร มีผู้สอบผ่านบาลีจำนวน 1,081 รูป อันดับ2ของประเทศ ได้แก่สำนักเรียนคณะจังหวัดปทุมธานี มีผู้สอบผ่านบาลีจำนวน 359 รูป อันดับ3ของประเทศ ได้แก่สำนักเรียนคณะจังหวัดขอนแก่น มีผู้สอบผ่านบาลีจำนวน 184 รูป อันดับที่ 4 ของประเทศ ได้แก่สำนักเรียนคณะจังหวัดเชียงใหม่ มีผู้สอบผ่านบาลีจำนวน 124 รูป และอันดับที่ 5 ของประเทศ ได้แก่สำนักเรียนคณะจังหวัดชลบุรี มีผู้สอบผ่านบาลีจำนวน 118 รูป ซึ่งทุกรางวัลที่ได้ทำพิธีมอบ เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ แก่นักศึกษาและสำนักเรียนต่างๆทั่วประเทศครับ ในการนี้พระเดชพระคุณพระพรหมวชิรปัญญาจารย์ ได้เมตตากล่าวสมโภชนียกถา โดยมีใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า กิจกรรมวันนี้เป็นงานบุญอีกวาระหนึ่ง ที่ท่านทั้งหลายได้มาร่วมทำกิจกรรมใหญ่
เถรานุเถระพระสังฆาธิการ
ในพิธีมุทิตาปริญญาธรรม 9 ประโยค ที่สอบได้ในปีพุทธศักราช
เจ้าคณะภาคเจ้าคณะจังหวัด เจ้าสำนักเรียน
2568นี้ กิจกรรมนี้ได้จัดมาเป็นประจำทุกปี
ที่มาประชุมกันอยู่ณที่นี้
ทั้งนี้ก็ด้วยน้ำใจของวัดพระธรรมกายพร้อมทั้งเหล่ากัลยาณมิตร
กิจกรรมใหญ่ ของวัดพระธรรมกาย
ลูกศิษย์วัดพระธรรมกาย
ในพิธี
ได้ร่วมใจกันสนับสนุนส่งเสริมการจัดกิจกรรมนี้
สมโภช พระปริยัติธรรม 9 ประโยค
ก็เพื่อให้กำลังใจแด่พระภิกษุสามเณร
ที่สอบรายได้
ที่ศึกษาเล่าเรียนภาษาบาลี
ในปีพุทธศักราช
และสอบปริญญาธรรมได้ 9 ประโยค
2568 นี้
ถือเป็นการสนับสนุนให้กำลังใจอย่างสูงยิ่ง
กิจกรรมนี้ได้จัดมาเป็นประจำทุกปี
โดยมีจุดหมายเพื่อที่จะรักษาภาษาบาลี ซึ่งภาษาบาลีเป็นภาษาของพระพุทธเจ้าเป็นที่จารึกคำสอนของพระพุทธเจ้าเอาไว้
ทั้งนี้ก็ด้วยน้ำใจของวัดพระธรรมกาย พร้อมทั้งเหล่ากัลยาณมิตร
ให้พระภิกษุสามเณรได้ศึกษาเล่าเรียน
ลูกศิษย์ลูกหา
เพื่อที่จะได้มาประพฤติปฏิบัติตาม
ของวัดพระธรรมกาย
และแนะนำสั่งสอนให้ญาติโยมชาวบ้านให้รู้
ได้ร่วมใจกันสนับสนุนส่งเสริม
ให้เข้าใจถึงประเด็นสาระในข้อธรรมนั้นๆ
การจัดกิจกรรมนี้ก็เพื่อ
เพื่อรักษาพระธรรมคำสอน
ให้กำลังใจ
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้
แก่พระภิกษุสามเณร
ถือว่าหลวงพี่ก็มีกำลังใจหรือไม่คือแรงบันดาลใจอยากจะเรียนปท9มา ก็จากเปรียญธรรม9ประโยคนี่แหละ ไม่รู้ว่าองค์ไหนแหละ แต่เห็นว่าไปรับกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วหลวงพี่ปลื้มมากเลย อยากที่จะเป็นเปรียญธรรม9ประโยคแบบท่านบ้าง ก็หลวงพี่ได้เรียนมาตั้งแต่ในช่วงที่หลวงพี่บวชเป็นสามเณรแหละ ก็ในช่วงนั้นก็ยังเพิ่งศึกษาจบม.ปลายมาเอง ดังนั้นเวลาที่หลวงพี่มาเรียนก็รู้สึกว่ายังอยากที่จะเรียนต่อ ยังอยากที่จะศึกษาหาความรู้ต่อ ดังนั้นเมื่อมี โอกาสได้เรียนบาลีแล้วหลวงพี่ก็อยากที่จะเรียนให้ได้จบให้จบปท9ให้ได้ ระหว่างทางก็มีการท้อลำบากบ้างแหละ แต่สำหรับตัวหลวงพี่เองถือว่าหลวงพี่ก็ได้กำลังใจจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเท่านั้นเองหลวงพ่อท่านก็ได้ให้กำลังใจผ่านรายการฝันในฝันวิทยาบ่อยๆ บอกว่า เราเรียนศึกษาพระบาลีนี้ก็ไปเพื่อไปฝึกสอนอบรมตัวเองนะ ไม่ใช่แบบผ่านไปเพื่อที่จะแค่ผ่านเฉยๆนะเราได้ศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกด้วยดังนั้นถือว่าเวลาเรียนไปเนี่ยหลวงพี่ก็จะชอบเอาธรรมะเนี่ยไปเทศให้กับโยมพ่อโยมแม่ฟังก็ถือว่าตอนที่ช่วงที่หลวงพี่จะผ่านปท9ได้นั้นนะ มันก็ต้องมี เขาเรียกว่ามีผู้ที่สนับสนุนเยอะมาก15 ปีได้กว่าที่จะสอบผ่านปท9ดังนั้นทุกท่านที่ยังเรียนอยู่เนาะเพิ่งเริ่มเรียนเวลามีโอกาสนะครับของสำหรับพระภิกษุสามเณรได้โอกาสได้เรียนได้ศึกษาก็อยากจะให้ตั้งใจเรียนเต็มที่ให้มีกำลังใจที่จะได้ศึกษาเรียนรู้ให้ถึงปท9ครับแม้ว่าจะเพิ่งเริ่มเรียนปท1 2ปท3ปท4ของแต่ละชั้นก็ตามแม้ว่าจะเป็นวิชาใหม่เป็นวิชาที่ยากแต่ถ้าเกิดของเราเรียนต่อไปสู้ต่อไปเรื่อยๆอย่างไรก็ตามถ้าเกิดเราไม่หยุดครับมันก็จะผ่านได้แน่นอนครับ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับเพราะว่าเมื่อประมาณ
เราบางครั้งต้องมาเรียน
2 ปีที่แล้ว
ที่ภาคทางใจ
ก็คือปี
ให้เป็นที่
66 ย่าง 67 คือปี 66 เนี่ยเป็นปีที่
ใจเราจะได้
หลวงพี่สอบได้ประโยค 8 แล้วก็ปีนั้นได้มาวัดธรรมกายเนี่ยมากับพระอาจารย์
ที่ ในการกำหนดบริกรรม
มารับ สำนักเรียนนะครับ แทนพระอาจารย์ที่อยู่ต่างจังหวัด
เป็นกลมแก้วใสใส
ก็ได้นั่งรอรับมุทิตา
เอสเม็ด
เราก็เห็น คือมันเป็นปีแรกที่เราเรียน
กลมรอบตัว
ก็เห็นการมุทิตา การจัดงานที่ทางญาติโยม อุบาสกอุบาสิกา
ใส นวล
ทางวัดธรรมกายได้จัดไว้ให้ ก็มีความรู้สึกว่าปีหน้า
สว่าง
คือปี 67 ถูกไหมครับ เราเรียนปี 66 ปีแรก
ตัว
สอบปี 67 ก็นึกว่าปี 67 เนี่ย เราจะได้มาร่วมแบบนี้หรือเปล่านะครับ
จะให้
แต่ก็ ผลปรากฏว่าเรียนปีแรกก็สอบไม่ได้
กับผู้มา
แต่ว่าจำได้ว่าปีนั้นเนี่ย หลวงพี่ก็นั่งรับโต๊ะพระที่รับมุทิตานะครับ
พร้อมกับประคองใจ
รับสักการะของพระสังฆาธิการใช่ไหม
ในบริกรรมภาวนา
มีโยมชาววัดธรรมกายคนหนึ่งอยู่ข้างหลัง
ภาวนา
คอยตบมือคอยเชียร์อย่างเงี้ยนะ
สัมมา
โยมเขาก็ คุยกับหลวงพี่บอกว่าปีหน้าหลวงพี่ต้องมานะ
สัมมา
หลวงพี่ก็ตกใจ เอ๊ะ โยมรู้ได้ไง ผมก็หันไปถามว่าโยมรู้ได้ไงว่าหลวงพี่เรียนประโยค9
สัมมา
โยมบอกว่าไม่รู้หรอก แต่ว่าโยมเดาเอาว่างั้น
ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหัง
เพราะว่าเขาก็ขออวยพรบอกว่าให้ปี 67 มันต้องเป็นปี 67 ถูกไหมครับ
จะทำให้เลย
ปีแรก ให้ปีหน้าหลวงพี่มาเดี๋ยวโยมจะคอยตบมือให้
เกิดขึ้น ดวง
โยมบอกว่างั้น จนถึงวันนี้ก็
คอยฟัง
เหมือนฝันนะ ตั้งแต่สอบได้เนี่ย
ใจเย็น
บางทีก็ยังตื่นมายังรู้สึกจบแล้วจริงๆเหรอประโยค9
นึกอย่างสบาย
มันฝันที่ไกลนะครับ บางคน ถ้านักเรียนบาลีเนี่ยจะรู้กันดีว่า
ใจอย่า ไปจ้องอย่าไปเครียดมาก
มันไม่ได้สอบได้ง่ายๆ กว่าจะผ่านมาแต่ละประโยคประโยค
นึกเท่าที่เราจะนึกได้
จนมาถึงประโยค 9 ได้นี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
อย่างงม
หลวงพี่เนี่ยใช้เวลาเรียนทั้งหมด 11 ปี ถ้าหลักสูตรจริงๆเนี่ยคือ
เรามองอย่าง
8 ปีไม่ตกเลย
นิ่ง
แต่หลวงพี่เรียนแค่ 11 ปีนั่นหมายความว่าหลวงพี่ตกมาแค่ 3 ครั้ง
นึกอย่าง
เพราะว่าตั้งแต่ชีวิตเรียนบาลีเนี่ยเราจะได้ยินบ่อยมากนะครับว่า ครูบาอาจารย์บางรูป หรือว่าพระภิกษุสามเณรบางรูปเนี่ยใช้เวลาสอบประเรียนธรรมบางประโยคเนี่ยนาน เคยได้ยินรูปหนึ่งประโยค 5 เนี่ยสอบเป็น 10 ปี สอบไม่ได้ เราเคยได้ยินมาอย่างนั้น เราก็มีความรู้สึกในใจแล้วว่าบาลีเนี่ยมันยาก ดังนั้นเมื่อสอบได้แล้วก็รู้สึกโล่งใจสบายใจ แล้วก็ปลื้มใจด้วยนะครับ ที่ ในที่สุดก็วันนี้ก็เป็นวันที่เราเมื่อ 2 ปีก่อนเคยฝันนะเห็นรุ่นพี่ประโยค 9 เมื่อปีนั้นสอบได้มาเดินรับมุทิตากันที่วัดพระธรรมกายนี้ ปีนี้ก็เป็นถึงคิวหลวงพี่เองบ้างได้มาเองแล้วนะ ดีใจมากครับ